สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ 79 นำโชคนะคะ วันนี้นะคะแม่มารก็จะมีลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 ธันวาคมของแนวทางของเจ้ฟองเบียร์จากกลุ่ม VIP มาฝาก FC ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่มารด้วยนะคะ แม่มารก็จะมีแนวทางต่างๆ มาให้กับ FC ได้รับชมนะคะ ส่วนแนวทางของเจ้ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่งหรือว่าเจ๊นุก แม่นริน เนสกาแฟนะคะ แม่มารก็จะมีแนวทางมาให้นะคะ จากกลุ่ม VIP เนาะถ้าใครไม่มีกลุ่ม VIP นะคะ ไม่อยากเสียตังก็สามารถติดตาม79นำโชคได้นะคะ แม่มันก็จะมีแนวทางดังๆมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมฟรีๆนะคะ ขอเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเท่านั้นค่ะนะคะ มาดูตัวฟันของเจ้ฟองเบียร์วันนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ ตัวฟันเม็ดเดียวก็คือ 1 นะคะ 1แล้วก็ 17 18 19 นะคะ 17 18 19 นะคะ เม็ดเดียวก็จะมี 15 นะคะ 15 แล้ว 3 ตัวตรงก็จะมี 415 นะคะอันนี้คือแนวทางของฮานอยแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ส่วนแนวทางของฮานอยเจ้ฟองเบียร์วันนี้นะคะ แนวทางของเจ้ฟองเบียร์วันนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 20 นะคะ จากกลุ่ม VIP เช่นกันนะคะ ตัวฟันอยู่ที่ 0 ค่ะ วันนี้เจ้ฟองเบียร์เน้นที่ 0 นะคะ เม็ดเดียวเน้นที่ 0 นะคะ ช่วงนี้เจ้ฟองเบียร์ก็จะให้แนวทางแบบใหม่แล้วนะคะ เป็นแบบสายรูดนะคะ ถ้าใครว่าแนวทางของเจ้ฟองเบียร์รูดน้อยนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเข้าหรือเปล่าก็รูดตั้งแต่ 0 ถึง 9 ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมั่นใจในตัวเจ้ฟองเบียร์ก็จัดตามนี้เลยค่ะ 08 นะคะ เลข 2 ตัวก็จะมี 08 03 06 นะคะ ส่วนเม็ดเดียววันนี้นะคะมี 04 นะคะ 04 3 ตัวก็จะมี 904 นะคะ เดี๋ยวเตรียมแคปได้เลยนะคะ ทั้ง 2 ชุดเนาะ ทั้งฮานอยนะคะฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาของเจ้ฟองเบียร์วันนี้นะคะ จากกลุ่ม VIP ของเจ้ฟองเบียร์นะคะ แม่มานก็จะมี แนวทางมาให้นะคะ capture ได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ FC ของแม่มานปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ เข้า3ตัวตรงเด้อ สาธุสวัสดีค่ะ